รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ มาดูโครงการดีๆที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร่วมมือกันทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับ หน่วยงานด้านธุรกิจอย่างหอการค้านะครับ แล้วก็เรื่องราวของประมงในการที่จะสนับสนุนครับให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนั้นเลี้ยงกบภายใต้โครงการกบอุดรสร้างโลกครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามมาชมพร้อมๆกันกับรายการรอบภูมิภาควันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจังหวัดอุดรธานีเขามีวิสัยทัศน์ในเรื่องราวของกบสร้างโลก แต่จะไปสร้างโลกได้นั้นนะครับ เราก็จะต้องมาถึงจุดที่เล็กที่สุดนั่นคือการผลิตครับเขามีวิธีการผลิตอย่างไร มีการเพาะเลี้ยงอย่างไรตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ฟาร์มกบบ้านสวนนายบ้านนอกนะครับ จังหวัดอุดรธานีกับพี่ดิเรกครับสวัสดีครับพี่ดิเรกครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการเพาะเลี้ยงนะครับอยากจะถามนิดนึงว่าก่อนมาทำฟาร์มกบเนี่ยพี่ทำอะไรมาก่อนฮะ
ครับผม อ๋อก่อนที่จะมาทำฟาร์มกบนะครับแต่ก่อนผมไปเป็นผู้จัดการ แบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่งนะครับอยู่ที่ฝั่งสปปลาวครับอยู่มา5 ปีครับพอถึงจุดเปลี่ยนผ่านในชีวิตช่วงหนึ่งก็
ครับ อื ม ครับผม ครับ
อยากหันเหมาหาอาชีพทางการเกษตรทำที่บ้าน
ครับผม
เพราะว่าที่บ้านตอนนี้ก็ ไม่มีใครสืบทอดนะครับ
อืม
ทางด้านการเกษตรของครอบครัวนะครับจนผมเข้ามาทำวันหนึ่งก็ได้มาติดตามตามเพจนะครับมาดูว่าเอ้ยการเลี้ยงกบเนี่ย
ครับครับผม อืม ครับ อืม
มันสามารถสร้างรายได้ได้
อืม
นะครับจาก volume เล็กๆนะครับเลี้ยง
ครับผม
ในบ่อดินเล็กๆขายตามหมู่บ้าน
อืม ครับผม
นะครับจนวันหนึ่งได้มารู้จักกับกลุ่มของ Young Smart Farmer ของจังหวัดอุดรธานี
อาครับ
นะครับก็ พื้นฐานการตลาดการเชื่อมโยงมันกว้างขึ้นนะครับ
อืม ครับผม
จนได้ไปศึกษาจนได้มีตลาดของทางสปปลาว
ครับ
นะครับเข้ามาเชื่อมโยงพอได้ตลาดสปปลาวเข้ามาเชื่อมโยงคราวนี้ volume การตลาดมันกว้างขึ้น
อืม ครับผม
นะครับพอกว้างขึ้นปุ๊บเราจะทำยังไงให้
อืม
กบมันเพียงพอกับออเดอร์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สืบเนื่องไปในงานของเกษตรแฟร์
อืม ครับผม
นะครับที่อุดรจัดขึ้นนะครับเรามีงานประกวดกบยักษ์แล้วก็ได้มี
อืมๆ ครับผม
MOU ฉบับหนึ่งเกิดขึ้นนะครับกับลูกค้าสปปลาวตอนนั้นก็ได้มา
อืมครับผม ครับอ๋อ
เดือนหนึ่งนะครับประมาณ 6 ตัน
ครับผม อืม
ครับได้มาเพิ่ม จนมาสืบเนื่องนะครับณปัจจุบันก็คือว่าในอุดรตอนนี้กบมันไม่พอส่ง
ครับ ครับ
นะครับทางผู้ว่าราชการและทางหน่วยงานแล้วก็ทางกลุ่มของ
อืม
Young Smart Farmer แล้วก็ทางหอการค้านะครับได้คุยกันแล้วว่า
ครับผม อืม
เราจะทำยังไงให้กบอยู่ในอุดรเยอะที่สุดนะครับได้เป็น
ครับ ครับ อืม
จังหวัดที่สามารถเป็น แกนหลักในการค้ากบได้
อ่า เหมือนเป็นเมืองหลวงของกบว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ตลาดหลักของเราก็อยู่ที่ลาว
ลาวแล้วก็ล่าสุดนี้ได้จับมือกับทาง
ครับผม
เอเปกฟาร์มนะครับที่ทำอยู่ส่งออกมาเลเซียนะครับตอนนี้ก็ volume ใหญ่เจ้าใหญ่เหมือนกันก็5ตันถึง7ตันต่อเที่ยวเหมือนกันครับผมใช่ครับต่อรอบเหมือนกัน
อ๋อครับ อ๋อครับครับ อืม โอ้ต่อเที่ยวเลย นะครับก็แสดงว่าการบริโภคกบนั้นไม่ได้มีแค่ในตลาดในประเทศเท่านั้นนะครับตลาดต่างประเทศที่มีศักยภาพทั้งลาว
ใช่ครับ ครับ
ทั้งมาเลนะครับก็
ครับแล้วก็ลาวนี่จะต่อจีนนะครับ
อ๋อ
ลูก
ครับ
พ่อค้าฝั่งลาวเนี่ยก็จะไปต่อที่ประเทศจีนนะครับส่งจีนต่ออีกรอบหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับผม
โอ้ถ้าจีนมาบริโภคกบเนี่ยแน่นอนว่าผลิตยังไงก็ไม่พอแน่นอน
ครับ ไม่พอครับไม่พอ
นะครับฉะนั้นเรื่องของความสำคัญในห่วงโซ่อุปทานในการผลิตเนี่ย
ครับผม
ก็มีความสำคัญมากๆนะครับแล้วด้วยความที่พี่ก็เคยไปทำงานที่ลาวมา5ปีโอ้
ครับ ครับผม
connect เชื่อมต่อกันง่ายเลยคราวเนี้ย
ก็ หลักๆก็เป็นของภรรยานะครับของแฟนก็ได้แฟนเป็นของ
ครับ อ๋อครับ
ลาวนะครับจากประเทศลาวโดยตรงก็ดีลตลาดมันก็เลยง่ายหน่อยนะครับไหลลื่นนิดนึง
อ๋อครับผม อืม อา โอ้เยี่ยมเลยครับ
นะฮะ หาช่องทางได้ง่ายขึ้นเลยนะครับผม
ครับผม ก็จะถือว่าเป็นการเชื่อมต่อซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปทำกับจีนเพราะว่ามันอาจจะมีติดข้อกฎหมายหรือว่า
ใช่ครับ
ในกฎเกณฑ์บางอย่าง
มันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่เราเข้าไปไม่ถึง
อ๋อ ครับผม
นะครับแต่พอเราได้กลุ่มลูกค้าของคนลาว
อา
เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของเขาอาจจะแน่นแฟ้นแล้วก็ใกล้กว่าเราเนาะเราก็
ครับผมอืมอาๆ ครับผม อา
ส่งลาวแล้วก็ให้ลาวส่งจีนดีกว่านะครับใช่เรื่องของเขาละ
อ่า ก็เป็นเรื่องของเขาละตอนนี้เรามีตลาดที่เรารองรับชัดเจนนะครับมีออเดอร์ที่ชัดเจนซึ่งตอนนี้ถามว่าผลิต
ครับผมชัดเจนครับ
ทันไหมครับพอกันไหมฮะตอนนี้
ไม่พอ
อื
นะครับตอนนี้ทางตลาดตอนนี้ผมวิ่งเอาง่ายๆเลยว่าทั่วประเทศ
ม ครับผม
นะครับล่าสุดก็เพิ่งไปจับกบจากจังหวัดพิจิตรมานะครับพิจิตรก็เป็นลูกฟาร์มผมที่ทำมาค้าขายกันมาก็ประมาณ3ปีแล้วนะครับบ่อนี้จะผลิตกบได้อยู่ประมาณนะครับ
อืม โอ้ ครับ อ๋อ
เดือนหนึ่งประมาณ3ตัน
ครับ
นะคราวนี้3ตันของเขาเนี่ยคือ1เดือนแต่เรากบเราส่งทุกวัน
เออ ครับโอ้โฮ
<laughs> เราก็ต้องวิ่งทั้งนครปฐมแล้วก็มี
เออ
บุรีรัมย์จะมีเจ้าใหญ่เป็นของน้องเจษดา
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเชื่อมโยงโดยตรงน้องเจตก็จะเข้ามาส่งให้เนี่ยก็
อืม
แทบจะวันละตันเลยตอนนี้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนพดลชมพลนะครับประมงอำเภอโนนสะอาดนะครับก็ นี่เราอยู่ที่ฟาร์ม เลี้ยงกบนะครับของนายดิเรกจันทกุลนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรศูนย์เครือข่ายด้านการประมงนะครับของ กรมประมงนะครับ ซึ่งนายดิเรกนะครับก็ ปกติน้องเขาเลี้ยงกบอยู่แล้วนะครับ พอดีผมมาเป็นประมงอำเภอนะครับ ก็เลยเข้ามาสนับสนุน แล้วก็ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ ส่งเสริมนะครับให้น้องเขา เลี้ยงกบเพื่อจำหน่ายและส่งออกนะครับ ก็ กรมประมงนะครับก็ได้มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับในด้านการเพาะเลี้ยงกบนะครับ แล้วก็ รับรองมาตรฐานฟาร์มนะครับ ตอนนี้ได้มาตรฐานการปฏิบัติทางประมงที่ดีนะครับ หรือว่า GAP นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะส่งออกนะครับ ก็ต้องมีมาตรฐานฟาร์มนะครับ ซึ่งใบ GAP นะครับก็ได้การรับรองนะครับ ก็ ให้ความรู้น้องนะครับ แล้วก็ ปกตินะครับเราก็จะเพาะลูกออสนะครับ แล้วก็ไปให้ฟาร์มเครือข่ายนะครับ รอบนอกเลี้ยงนะครับ เลี้ยงโตแล้วนะครับ ก็ประสานกันนะครับ แล้วก็จับมารวบรวมนะครับ แล้วก็ส่งตลาดลาวนะครับผม
กับผมอำนวยอินทรธิราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับตำบลนาผู้นี้มีพื้นที่ 59 ตารางกิโลเมตร ประชากร 13,000 คน มีทั้งหมด 17 หมู่บ้านนะครับ นโยบายของจังหวัดนะครับ อยากจะ สร้าง กบอุดรสร้างโลกนะครับ ก็คือเป็นเมนูหลักก็คือ ให้ชุมชนหรือให้ชาวบ้านเลี้ยงกบ นะครับ เพื่อจะได้เป็นอาหารให้กับ ชุมชนเราแล้วก็ขยายส่งออกนอก แล้วก็ส่งออกต่างจังหวัดด้วยนะครับตำบลนาผู้ก็เป็นตำบลหนึ่งที่พร้อมนะครับ ทั้ง 17 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ อยากจะ จังหวัดอยากจะส่งเสริมเป็นตำบลกบนะครับ คือเลี้ยงทุกหมู่บ้าน ทั้ง 17 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ เลี้ยงทั้ง 17 หมู่บ้านเสร็จแล้วก็ ตำบลกบนี้ก็คือตอนนี้ตำบล นาผู้ของเราก็จะมีบ้านดอนมะแก้ว นะครับ ที่เลี้ยงอยู่ นะครับ แล้วก็จะเลี้ยงตั้งแต่ ออกลูกออสมานะฮะเลี้ยงลูกออสตั้งแต่ไข่แล้วก็มาเลี้ยงลูกออสแล้วก็มา เลี้ยง เลี้ยง เป็นหนุ่มสาวจน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับคือพูดง่ายๆว่าตำบลนาพู่เนี่ยมีการเลี้ยงกบอยู่ตั้งแต่ ต้นจนกลางน้ำปลายน้ำจนจบเลยนะครับก็ขายอยู่กิโลหนึ่ง200นะครับเลี้ยงลูกออสก็ กิโลหนึ่ง300 บาทนะครับอันนี้จังหวัดก็เห็นความสำคัญนะครับทั้งหอการค้า แล้วก็พัฒนาชุมชน หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับเห็นความสำคัญของตำบลนาพู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมนะครับพาท่านผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวของต้นน้ำกลางน้ำของกบอุดรสร้างโลกแล้วนะครับนี่ก็คืออีก จุดหนึ่งครับก็คือปลายน้ำที่ร้านอาหารฉลอมนะครับซึ่งเป็นร้านอาหาร fusion food อาหารพื้นบ้านอาหารอีสานผสมผสานกับอาหารยุโรปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับกับรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณศิรัตน์จารุชัยกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะพูดถึงเมนูนะครับที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับถามความเป็นมาเป็นไปนิดนึงของ
ครับผม ครับ
กบอุดรสร้างโลกครับมีที่ไปที่มายังไงฮะ
ครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็เกิดจากการที่หอการค้าเนี่ยเราได้จัดงานเกษตรแฟร์มา 2 ครั้งนะครับ
ครับผม
ในงานเกษตรแฟร์เนี่ยก็มีกลุ่มของเกษตรกร
ครับ
ที่เป็น Young Smart Farmer
ครับ
นะครับ ก็นำกบมาแสดง นะครับ เราก็ได้มีการประชุม
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการจัดการแข่งขันกบกันขึ้นมา
ครับ ครับ
ได้กบตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่ง8 ขีด
โอ้
นะครับ พอ 8 ขีดปั๊บเนี่ยมันทำให้เรา
ครับ
ก็เลยสอบถามต่อว่าตลาดของกบเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในงานเกษตรแฟร์ก็เลยทำให้เรามาต่อยอด เราก็เลยพบว่า ทางเกษตรกรผู้เลี้ยงกบเนี่ยมีอยู่ทั่วไปในจังหวัดอุดรธานี
ครับผม
นะครับ เสร็จแล้วแต่ปัญหาของเกษตรกรเนี่ยก็คือยังเลี้ยงเป็นกลุ่มเล็กนะครับ ในขณะที่กบเนี่ย มีการขาดตลาด
ครับ
นะครับ ไม่เพียงพอต่อการบริโภคื
อ ม
นะครับ แล้วจังหวัดอุดรธานีเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ส่งกบไปต่างประเทศก็คือประเทศลาว
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็ส่งไปในอีกหลาย ๆ จังหวัด
ครับ
นะครับทำให้ปริมาณของกบเนี่ยไม่เพียงพอ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทางหอการค้าเนี่ยก็เริ่มมีการวางแผน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับ เราก็พบว่าสาเหตุใหญ่เลยที่ทำให้กบเนี่ยไม่ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงขนาดใหญ่ได้นะครับก็คือการขนส่ง
อื
นะครับแล้วก็การเลี้ยงที่เป็นกลุ่มกระจัดกระจาย
ม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเลี้ยงแล้วก็บริโภคสำหรับพื้นที่นั้นๆนะครับมันก็เลยไม่เพียงพอต่อการส่งออก
อืม ครับ
นะครับเราก็เลยพยายามที่จะมาจัดการรวมกลุ่มกัน
อืม
นะครับโดยมีการบูรณาการกับจังหวัดในหลายๆภาคส่วน
ครับ ครับ อืมอืม
นะครับที่เราบูรณาการเข้ามาก็เลยทำให้
ครับ
เรารู้ว่า กบเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ครับ
สามารถที่จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่จะส่งออกตัวใหม่ได้
อืม อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นอุดรเนี่ยมีศักยภาพเหล่านี้ครับท่านเพราะว่า
อืมอืมครับผม
อยู่ใกล้ ทางลาวนะครับแล้วก็เลยไปถึงเวียดนามแล้วก็เลยไปถึงจีนซึ่งมีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้วเพราะตรงนี้ก็จะเป็นตลาดใหญ่
ครับ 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 อืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าทางหอการค้าเองก็เลยคิดว่า
อืม
เหล่านี้เราก็ต้องมาส่งเสริมเกษตรกรให้อุดรธานีมีศักยภาพ
อืม ครับผม อืม
นะครับในการที่จะเป็นศูนย์กลางของกบนะครับ
อืม ครับผมนั่นก็คือที่ไปที่มานะครับเรื่องราวของกบอุดรสร้างโลกนะครับเราได้ทราบความเป็นไปเป็นมาจากนี้และอนาคตอุดรก็จะเป็น
ครับ ครับ ครับ
center นะครับหรือว่าเป็นเมืองหลวง
ครับ ครับ
ของกบของประเทศไทยนะครับที่จะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ
ครับ ครับ
ทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับแต่ว่าหลายๆคนที่ดูอยู่นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะคำว่ากบอุดรสร้างโลกมันสร้างอย่างไร
ครับ
มันหมายความว่ายังไงครับ
ครับสิ่งแรกเลยก็อยากจะบอกก็คือกบเนี่ยเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเนื้อที่ปราศจากคอเลสเตอรอล
อื
นะครับเขาก็จะเรียกว่า
ม
เป็นเหมือนไก่ไร้คอเลสเตอรอลนะครับเขาก็เปรียบเทียบกันแบบนั้น
ครับครับผม อืม
คราวนี้เนี่ยในการที่จะเป็นศูนย์กลางของกบได้เนี่ย
ครับ
นะครับเราก็คงต้องดูหลายเรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ ครับผม
นะครับตอนนี้ต้นน้ำเราก็ได้พยายามรวมกลุ่ม
อืม
นะครับที่จะเอาเครือข่ายเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ อืม
รวบรวมข้อมูลท่านเชื่อไหมครับว่าเรารวบรวมได้ประมาณ200
ครับ ครับ
เจ้า 200 รายที่เลี้ยงกบ
อื ม
อันนี้คือที่ขึ้นทะเบียนนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนี้ก็อีกจำนวนมาก
ครับ
นะครับเราสามารถผลิตกบได้ปีละลูกออสเนี่ยได้ปีละประมาณ 2-3 ล้านตัว
อืม
นะครับแล้วสามารถที่จะผลิตกบได้ประมาณปีละ54 ตัน
ครับโอ้
นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เมื่อเทียบกับปริมาณที่เรากำลังตั้งเป้าไว้ในปีหน้าเนี่ย
ครับ
เราจะต้องส่งถึง200 ตันแล้วปีถัดไป300
โอ้
ตัน
ครับ
ปีถัดไป400 ตัน
อืม
จนถึง600 ตัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวเลขเหล่านี้มันยังขาดอีกเยอะมาก
อืม
นะครับอันนี้คือต้นน้ำที่เราจะทำ
ตะกี้ก็พูดถึงเรื่องต้นน้ำไปแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวกลางน้ำเป็นยังไงครับ
คราวนี้กลางน้ำก็คือในเรื่องของการแปรรูป
ครับ
นะครับแล้วก็การขนส่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่กบเนี่ย อยู่กระจัดกระจายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเราเลี้ยงกันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ย
ครับ
ต้นทุนที่สูงที่สุดคือกลายเป็นค่าขนส่ง
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยงปริมาณน้อยเนี่ย
ครับ
ค่าขนส่งในการที่จะขนเข้ามาขายเนี่ยไม่คุ้มค่า
ครับ อืม
นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่มันจะเกิดปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของการแปรรูปที่จะแพ็คออกมาตอนนี้เราก็เริ่มที่จะคุยกับผู้ประกอบการที่พอหลังจากต้นน้ำที่มีกำลังการผลิตพอแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาเริ่มอยากตั้งโรงงานผลิตละ
อืมอืม
โรงงานแปรรูปละ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะแพ็ค
ครับ
ใส่ถุงนะครับขายเป็นกิโลกิโล
ครับ ครับ
ถุงหนึ่งก็ประมาณ180ถึง200 บาท
ครับ
นะครับที่ทำสำเร็จให้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องโลจิสติกเราก็รวบรวม
อืม
กลุ่มผู้เลี้ยงเนี่ยให้อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
เพื่อที่ผู้รับซื้อเวลาที่ไปแล้วเนี่ยจะได้ไปครั้งเดียวแล้วได้ปริมาณกบที่มากพอ
ครับ อืม
ก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง
ครับ
เราก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่รวบรวมทั้งหมดได้
อืม
ผมคิดว่าถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ย เรามีปริมาณที่มากพอนะครับเราก็สามารถที่จะส่งไป
ครับ
ได้ทางใต้อย่างนี้นะครับสงขลามาเลเซีย
อืม ครับอืม อืมอืม
ที่เขามีการบริโภคเหมือนกัน
ครับ
ได้อีกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางยังไปได้อีกมากครับ
อ๋อ ครับผม นี่คือกลางน้ำแล้วปลายน้ำครับนี่ก็นำมาสู่หนึ่งในปลายน้ำนั่นคือการประกอบอาหารในเมนู
กลางน้ำครับผม ครับ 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 ครับ
นะครับที่อยู่ข้างหน้าเรานี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้คือ กบ ผัดซอส
อืม
ไข่เค็มสูตรสิงคโปร์นะครับ
ครับผม อ๋อครับ
ซึ่งเราก็ได้รับความสนับสนุนจากทางห้องอาหารฉลอมในการที่คิดสูตรเนี่ยขึ้นมา
ครับผม อืม ครับผม
เดี๋ยวเราก็คงจะพาไปชิมอีกหลายเมนู
ครับผม
ที่เป็นอาหารฟิวชั่น
อืมอืมอืม
นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้
ครับ
เวลาที่ผู้ผลิตกบผลิตมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อกังวลใจมากที่สุดก็คือว่า
ครับ
ถ้าเกิดมันล้นตลาดขึ้นมา
อืม
จะไปขายที่ไหน
อืมอืม
นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้คุยกับช่องทางการจัดจำหน่ายหลายๆทาง
ครับ ครับผม
ทางแรกเลยก็คือร้านอาหารที่เรากำลังพยายามส่งเสริมเมนูนะครับให้คน
อืม ครับ ครับผม อืม
มาบริโภคเพราะฉะนั้นมาอุดรต้องได้กินกบ
ครับผม อืม อืมอืมอืมครับ
นะครับมาอุดรต้องได้กินกบ นะครับอีกสักประมาณเดือนพฤศจิกายนเราก็จะจัดเทศกาลกินกบ
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับ อันนี้คือในร้านอาหารต่างๆอีกช่องทางหนึ่งในการจัดจำหน่ายเราก็ได้ดีลกับทาง
อืมอืม
ห้างสรรพสินค้า
ครับครับ
นะครับอย่างเช่นแมคโคร
อืม
โลตัสหรือ
ครับ ครับ
ที่เขาทำเรื่องของห้องเย็นนะครับที่จะเป็นศูนย์จัดจำหน่าย
อืมอืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ทางห้างหลายๆห้างก็ยินดีที่จะให้เข้าไป
อืม ครับผม
จำหน่ายได้ทั้งแบบ
ครับผม
เป็นๆ
อืม
ทั้งแบบ ชำแหละแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วข้อดีก็คือที่เราคุยและเจรจาก็คือ
ครับ
ถ้าเป็นเกษตรกร ทางห้างเขาจ่ายเงินสดให้เลย
ครับ อืม
คือถ้าปกติเข้าห้างเครดิตก็หลายวัน
ครับผม อืมอืม
ถูกไหมฮะแต่ห้างเนี่ยเขาจะถ้าเป็นเกษตรกรเรื่องพวกนี้เขาจ่ายสดให้เลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นในช่องทางจัดจำหน่ายตอนนี้
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต่างประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็ในระดับภาค
อืม
ในระดับพื้นที่
อืมอืม
เราก็น่าจะมีช่องทางที่ครบแล้วก็พร้อมทุกทาง
ครับผม อืม ครับผม
นะครับก็เลยทำให้มั่นใจได้ว่า
อืม
การเลี้ยงกบเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ดี
ครับ อืม
นะครับได้ในอนาคตครับ
อืม ครับผม ในอนาคตเราจะได้เห็นเมนูที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นไหมครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องกบนะคนไทยก็จะกินอย่างก็จะเป็นแกงกบอ่อมกบนะครับหรือไม่ก็กบทอด
ครับ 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 ครับ
วันนี้เป็นอาหารสิงคโปร์
ครับ
วันหน้าเราจะได้มีโอกาสได้เห็นพวกสปาเกตตี้พวกอะไรที่เป็นอาหารทางยุโรปไหมเพราะว่าอุดร ได้ยินมาว่าก็จะมีอีเวนท์ที่สำคัญระดับโลกไม่ว่าจะเป็นการแข่งจักรยานใช่ไหมฮะเรือแท็บด้วยตูร์เดอฟรองซ์
ครับ เลอแท็บ เลอแท็บเทอร์เดฟอง ครับ ครับ
แล้วก็พืชสวนโลกนะฮะตรงนี้มีการวางแผนไว้ยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับก็ไม่ต้องวันหน้าครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชิมครับ
อ๋อครับครับ
ที่ห้องอาหารของโรงพยาบาลวัฒนา
ครับ อืมอืมครับผม
นะครับเราได้ทำแซนด์วิชกบ
อืม
ทำกบฟู
ครับผม
นะครับทำสปาเกตตี้กบ
อืม
แล้วก็เมนูเกี่ยวกับกบหลายๆอย่าง
ครับผม
นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ดิวกับทางโรงแรม
ครับผม
ต่างๆที่จะนำเมนูเด็ดๆของแต่ละโรงแรมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการไปทำให้หัวหน้าส่วนราชการประชุม
ครับ
นะครับแล้วก็ทำขนมจีนกบไปให้ทานกันนะครับก็ถูกอกถูกใจ
ครับ ครับผม อืม
แล้วก็รสชาติอร่อย
ครับผม
นะครับ มันเนื้อมันจะแน่นกว่าเนื้อไก่
อืม ครับผม
นะครับแล้วมันก็เคี้ยวเข้าไปแล้วมันก็เหมือนกับมี
อืม
texture ที่ได้รับประทานด้วย
ครับอืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
หลายท่านที่ เมื่อวานก่อนเนี่ยเราก็เพิ่งไปทำไก่ย่าง กบนะครับเหมือนกับปิ้งไก่แต่เราเป็นปิ้งกบนะครับก็ไปชิมกัน
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำกบโรยเกลืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม ครับผม
นะครับมันก็ทำให้การกินเนี่ยการรับประทานของเราเนี่ย
อืม
มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับผมนี่ก็คืออีกหนึ่งย่างก้าวที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีนะครับกับวิสัยทัศน์กบอุดรสร้างโลกนะครับกบสร้างงานงานสร้างคนคนที่มีคุณภาพและคนที่มีคุณภาพเหล่านี้นะครับก็จะสร้างโลกเราให้น่าอยู่ต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณ
ครับ ครับครับ
สิทธิรัตน์นะครับรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะคร
ครับขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของกบอุดรสร้างโลกกันต่อนะครับว่าเมนูที่รังสรรค์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ก็คืออยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับที่ มี การเลี้ยงที่ง่ายนะครับเท่าที่ดูแล้วใน เราใช้พื้นที่น้อยก็เลี้ยงได้นะครับ เป็นสัตว์ที่เราเรียกว่าสัตว์เศรษฐกิจเพราะว่า เป็นสัตว์ที่สามารถนำไปประกอบอาหารนะครับทั้งกบสดก็ไปประกอบอาหารได้นะครับหรือกบเราสามารถแปรรูป ออกไปขายเป็นกบที่แปรรูปแล้วนะครับ การเลี้ยงก็ง่ายเลยเข้า มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้เลี้ยงกบ โดยเราใช้ชื่อโครงการว่าเป็นกบอุดรสร้างโลก นะครับ ก็โดยการที่ ในขณะนี้เนี่ยในจังหวัดอุดรธานีเองเนี่ยนะครับก็จะมี กิจกรรมนานาชาติเนี่ยหลายกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือแถบอุดรธานี by Tour de France ซึ่งกำหนดจัดแข่งขันจักรยานทางไกลนะครับ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นะครับยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญคือมหกรรมพืชสวนโลกนะครับซึ่งกำหนดจะจัดในปี 2569 ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2569 เป็นต้นไปนะครับระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมงานนะครับ นอกจากเตรียมงานในเรื่องของสถานที่นะครับในเรื่องเส้นทางในเรื่องรถลาม้าใช้ในเรื่องของโรงแรมที่พักนะครับแล้วก็มาสู่ร้านอาหารเราก็เตรียมสินค้าที่เราคิดว่าจะเป็นสินค้าสร้างชื่อของจังหวัดอุดรธานีกบก็เป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นเมนูหนึ่งที่ไม่ใช่เมนูหนึ่งนะครับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราสามารถประกอบ อาหารได้หลากหลายเมนูนะครับวันนี้ก็นำมาให้ท่านได้ดูนะครับ ในการจัดการนะครับในเชิงนโยบายจัดการเราก็มีการที่ส่งเสริมให้เลี้ยงในพื้นที่นะครับเพราะว่ามัน มีหลายขนาดมากเลยนะครับกบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับตัวเล็กๆนะครับภาษาอีสานเรียกว่าฮวกใช่ไหมเราหมกฮวกนะครับก็หรือลูกออสในภาษาภาคกลางนะครับไปจนกบตัวขนาดใหญ่นะครับ ผมได้เคยเอามาตอนประชาสัมพันธ์เรื่องกบอุดรสร้างโลกตัวขนาด1โลนะครับต้อง2มืออุ้มนะครับ2มืออุ้มถึงจะเอาอยู่ นะครับเรามีการแต่งตั้งคณะกรรมการในหลากหลายคณะกรรมการนะครับเพื่อจะช่วยกันดูทั้งมาตรฐานนะครับมาตรฐานว่าทั้งสายพันธุ์นะครับทั้งมาตรฐานสายพันธุ์ให้มันตรงกับความต้องการของตลาด นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของเมนูต่างๆรวมไปทั้ง เรื่องของที่ จะต้องเป็นสินค้าที่เราแปรรูปอย่างไรเราจะขายสดอย่างไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกบอุดรสร้างโลกนะครับ กบสร้างงาน งานสร้างคน คนสร้างโลกนะครับวันนี้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราเห็นความพยายามของจังหวัดอุดรธานีหอการค้าและภาคประชาชนเกษตรกรนะครับที่จะผลักดันเรื่องราวของกบนั้นให้เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการรอบภูมิภาคหมดเวลาแล้วนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ